รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ่งชี้เศรษฐกิจจังหวัดมีสัญญาณขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดห้า สะท้อนจากด้านการผลิตและการใช้จ่าย ด้านอุปทานหรือการผลิตขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดแปด สะท้อนจากภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ สี่สิบสองจุดแปด จากปริมาณผลผลิตอ้อยโรงงาน สับปะรด ข้าวนาปรัง และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ในขณะที่ปริมาณผลผลิตมันสำปะหลังหดตัว ด้านปศุสัตว์ขยายตัว จากปริมาณผลผลิตสุกร ไข่ไก่ และปลา ในขณะที่ปริมาณผลผลิตกระบือ และโคเนื้อหดตัว ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเก้า จากปริมาณผลิตแร่รวม ปริมาณการผลิตกระแสไฟฟ้า ปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรม จำนวนแรงงานภาคอุตสาหกรรม และปริมาณการผลิตน้ำประปา ภาคบริการหดตัวต่อเนื่องร้อยละ สิบสี่จุดห้า จากพื้นที่อนุญาตก่อสร้าง ภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมและภัตตาคาร รายได้ของผู้ประกอบการค้าส่งค้าปลีก ปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคธุรกิจ รายได้จากการจำหน่ายสินค้าโอท็อป และการบริหารราชการ ด้านอุปสงค์หรือการใช้จ่ายขยายตัวร้อยละ เจ็ดจุดสี่ สะท้อนจากการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัว ในอัตราเร่งร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหก ตามการเพิ่มขึ้นของการเบิกจ่ายงบประมาณของหน่วยงานภาครัฐ จากการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณอย่างต่อเนื่อง โดยการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุน และการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำ การค้าชายแดนขยายตัวร้อยละ ห้าจุดสาม จากการส่งออกสินค้าที่สำคัญได้แก่ เครื่องดื่ม ผงชูรส บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นมเปรี้ยว และโยเกิร์ต สำหรับการนำเข้าสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ มันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มะขามเปรี้ยว เม็ดมะม่วงหิมพานต์ และกากมันสำปะหลัง การลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ สองจุดหก จากสินเชื่อเพื่อการลงทุน ในขณะที่พื้นที่อนุญาตก่อสร้างประเภทอาคารพาณิชย์และอาคารอุตสาหกรรม รถบรรทุกจดทะเบียนใหม่ ทุนจดทะเบียนนิติบุคคลจดทะเบียนใหม่ รถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่ และจำนวนธุรกิจจดทะเบียนใหม่หดตัว การบริโภคภาคเอกชนหดตัวอย่างต่อเนื่องร้อยละ สิบจุดสาม จากภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดค้าส่งค้าปลีก จำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ และปริมาณการใช้ไฟฟ้าของครัวเรือนที่อยู่อาศัย ในขณะที่จำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ขยายตัว เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดห้า จากการลดลงของราคาสินค้าสำคัญ เช่น ไข่ไก่ ซึ่งมีจำนวนมากขึ้น ด้วยสภาพภูมิอากาศที่เอื้ออำนวย ประกอบกับแก๊สโซฮอล์และน้ำมันเบนซินปรับตัวลดลง ตามสถานการณ์พลังงาน การจ้างงานขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง จากความต้องการแรงงานภาคการเกษตรเพิ่มขึ้นในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อยโรงงาน ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนข้อมูลรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลัง ท่านสามารถติดตามข้อมูลเศรษฐกิจจังหวัดอุตรดิตถ์เพิ่มเติมได้ทาง เว็บไซต์หรือ เฟซบุ๊ก สำนักงานคลังจังหวัดอุตรดิตถ์ หรือโทร ศูนย์ ห้า ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม